ทำอะไรอยู่คะ
กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับทุนหมุนเวียนน่ะ
แล้วทุนหมุนเวียนคืออะไรคะ
นั่นน่ะสิ ทุนหมุนเวียนคืออะไร
ทุนหมุนเวียนจัดตั้งและใช้จ่ายอย่างไร
มาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนที่จะแชร์
กับพวกเราใน CLEAR พร้อมแชร์
สวัสดีครับ พบกับ CLEAR พร้อมแชร์โดยกรมบัญชีกลางครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญของกรมบัญชีกลางนะครับ นั่นก็คือการจัดตั้งทุนหมุนเวียน ซึ่งทุนหมุนเวียนครับถือเป็นแหล่งเงินสำคัญที่ภาครัฐใช้เป็นกลไกและเครื่องมือในการบริหารงานของส่วนราชการต่างๆนะครับ เพื่อช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ให้สามารถดำเนินกิจกรรมที่สำคัญและจำเป็นนะครับ ที่ภาครัฐไม่สามารถดำเนินการได้ ตามแนวทางของระบบงบประมาณปกติได้อย่างคล่องตัวครับ วันนี้ครับเราจะไปเคลียร์ในเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของทุนหมุนเวียน การใช้จ่ายทุนหมุนเวียน รวมทั้งการจัดตั้งทุนหมุนเวียน ว่ามีแนวทางและหลักการอย่างไรกันบ้างนะครับ ให้ถูกต้องและชัดเจนก่อนที่ทุกท่านจะแชร์ออกไปใน CLEAR พร้อมแชร์ครับ
ตามพระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียน พ.ศ. 2558 มาตรา 4 ทุนหมุนเวียนหมายถึง กองทุน กองทุนหมุนเวียน เงินทุน เงินทุนหมุนเวียน ทุนหรือทุนหมุนเวียน ที่ตั้งขึ้นเพื่อกิจการที่อนุญาตให้นำรายได้สมทบทุนไว้ใช้จ่ายได้ โดยไม่ต้องนำเงินส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน ปัจจุบันมีทุนหมุนเวียนจำนวนทั้งสิ้น 115 ทุน แบ่งตามประเภทของวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งดังนี้ ทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมจำนวน 15 ทุน ทุนหมุนเวียนเพื่อการจำหน่ายและการผลิตจำนวน 12 ทุน ทุนหมุนเวียนเพื่อการบริการจำนวน 6 ทุน ทุนหมุนเวียนเพื่อการสงเคราะห์และสวัสดิการสังคมจำนวน 19 ทุน และทุนหมุนเวียนเพื่อการสนับสนุนส่งเสริมจำนวน 63 ทุนค่ะ
ซึ่งการนำเงินของทุนหมุนเวียนไปใช้จ่าย จะต้องอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ที่เป็นไปตามกฎหมายจัดตั้งเท่านั้นค่ะ เช่น กองทุนบำเหน็จบำนาญจัดตั้งโดยพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พ.ศ. 2539 มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นหลักประกันการจ่ายบำเหน็จบำนาญและให้ประโยชน์ตอบแทนการรับราชการแก่ข้าราชการเมื่อออกจากราชการ ส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิกและจัดสวัสดิการและสิทธิประโยชน์อื่นให้แก่สมาชิก ซึ่งลักษณะของกองทุนบำเหน็จบำนาญมีรายรับส่วนหนึ่งจากสมาชิกสะสมเข้ากองทุนรวมอยู่ด้วย โดยจะต้องจ่ายคืนเมื่อสมาชิกภาพของสมาชิกสิ้นสุดลง สำหรับกองทุนประกันสังคมจัดตั้งโดยพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ.
2533 มีวัตถุประสงค์เพื่อการคุ้มครองลูกจ้างผู้ประกันตนในการประกันสุขภาพรักษาพยาบาล สงเคราะห์บุตร การว่างงาน และการชราภาพ ซึ่งลักษณะของกองทุนประกันสังคมมีรายรับส่วนหนึ่งมาจากผู้ประกันตนรวมอยู่ด้วยค่ะ
ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 มาตรา 63 การจัดตั้งทุนหมุนเวียนให้กระทำได้แต่โดยบทบัญญัติแห่งกฎหมายเฉพาะเท่านั้น โดยต้องมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งที่ชัดเจน และเป็นกรณีที่เป็นกิจกรรมที่หน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติตามหน้าที่เพื่อสาธารณประโยชน์หรือเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม และเหมาะสมที่จะอนุญาตให้นำรายได้จากการดำเนินกิจกรรมนั้นสมทบทุนไว้ใช้จ่ายได้ รวมถึงไม่ซับซ้อนกับทุนหมุนเวียนที่ได้จัดตั้งไว้แล้วค่ะ
สำหรับทุนหมุนเวียนที่หน่วยงานของรัฐขอจัดตั้งนั้นนะครับจะต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. มีความจำเป็นต้องจัดตั้งตามนโยบายของรัฐบาล 2. ไม่มีการดำเนินการในลักษณะเดียวกับภารกิจปกติของหน่วยงานของรัฐที่ขอจัดตั้งและไม่ซ้ำซ้อนกับหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐอื่นหรือทุนหมุนเวียนที่ได้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับและข้อ 3 ไม่เป็นการประกอบกิจการแข่งขันกับภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจหรือกิจกรรมที่เอกชนหรือรัฐวิสาหกิจสามารถดำเนินการได้ส่วนหลักการจัดตั้งกองทุนนั้นนะครับจะต้องเป็นกิจการที่หน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติตามหน้าที่เพื่อสาธารณประโยชน์หรือเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นกิจการที่ก่อให้เกิดรายได้จากการดำเนินงานกลับเข้าสมทบเป็นรายรับของทุนหมุนเวียนโดยไม่ได้มีรายรับมาจากงบประมาณแต่เพียงอย่างเดียวครับรวมทั้งต้องมีความพร้อมที่จะดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของทุนหมุนเวียนที่ได้จัดตั้งขึ้นและที่สำคัญต้องไม่ขอรับการจัดสรรงบประมาณเป็นทุนประเดิมและเงินสมทบเพื่อนำไปฝากสถาบันการเงินเพื่อให้ได้ดอกผลนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของทุนหมุนเวียนแต่เพียงอย่างเดียวครับ
สำหรับขั้นตอนการขอจัดตั้งทุนหมุนเวียนมีดังนี้ค่ะ 1. ให้หน่วยงานของรัฐที่ประสงค์จะขอจัดตั้งทุนหมุนเวียนจัดทำรายละเอียดข้อมูลตามที่กรมบัญชีกลางกำหนดตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0406.2/ว164 ลงวันที่ 19 มีนาคม 2561 ส่งให้แก่กรมบัญชีกลางพิจารณาตรวจสอบความครบถ้วนของข้อมูลเพื่อเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียนพิจารณาต่อไป 2. กรมบัญชีกลางพิจารณาตรวจสอบความครบถ้วนของข้อมูลแล้วนำเสนอคณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียนได้พิจารณาแล้วเห็นควรให้มีการจัดตั้งทุนหมุนเวียนตามที่หน่วยงานของรัฐเสนอให้คณะกรรมการเสนอผลการพิจารณาต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบพร้อมทั้งแจ้งผลการพิจารณาให้หน่วยงานของรัฐรับทราบเพื่อดำเนินการต่อไป
3. เมื่อคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งทุนหมุนเวียนตามที่คณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียนเสนอแล้วให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายเพื่อให้มีผลเป็นการจัดตั้งทุนหมุนเวียนตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวต่อไป 4. หน่วยงานของรัฐแจ้งกรมบัญชีกลางเพื่อกำหนดรหัสหน่วยเบิกจ่ายของทุนหมุนเวียนในระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ GFMIS เพื่อรองรับการบันทึกรายการทางการเงินของทุนหมุนเวียน 5. หน่วยงานของรัฐกำหนดโครงสร้างการบริหารทุนหมุนเวียนตลอดจนข้อบังคับหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการบริหารทุนหมุนเวียนภายใต้มาตรฐานที่คณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียนประกาศกำหนดค่ะ
สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมก็ได้เคลียร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการจัดตั้งทุนหมุนเวียนว่าทุนหมุนเวียนนั้นมีกี่ประเภทมีการใช้จ่ายทุนหมุนเวียนอย่างไรและมีแนวทางหลักการในการจัดตั้งทุนหมุนเวียนอย่างไรกันบ้างนะครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกองกำกับและพัฒนาระบบเงินนอกงบประมาณของกรมบัญชีกลางด้วยนะครับและยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายที่น่าสนใจจากกรมบัญชีกลางนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้กับคลิปพิเศษแบบนี้ใน CLEAR พร้อมแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube และ Facebook Fanpage รวมทั้งฝากกดไลค์กดแชร์รายการ CLEAR พร้อมแชร์ด้วยนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับกับ CLEAR พร้อมแชร์ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ